มาครับมากินปลาเผาอยู่บ้านนำกันปลาเผาเกลือ เป็นแซ่บเป็นปลานิ่นครับ ปลานิ่นก็แปะเอามาจากสาบางหันน่ะอยู่สาอยู่นี่ครับสาอยู่ทงหน้าบางหันน่ะ โอ้มีตัวใหญ่ อ้าว คนเข้ากล้องด้วยอืม นะครับ เผาปลานิ่นมาเนี่ย ใส่เผาปลานิ่นใส่เกลือ แซ่บแซ่บเด้อ คำ น้ำจิ้มกับสูตรเด็ดครับ สูตรเด็ดตำใส่ เหนียวตุยดุยเลยอืม อืม ฮะ อืม อืมฮะ อืม อืม
ตาดูข่าวเขมร
อืม อืมครับพ่อเหรออืม อืม
ตาดูข่าวเขมรก่อนเย็นไหมโอ้
อืม
เย็นจังเลย
อืม
อืมไม่เหรอ
อืม เม็ด ออกเลยลูกอืม
ออกแล้ว
นะ อืม
บอกมันไป ว่าให้เบิ่งตรง รถรถ ไป
อืม
อ๋อ
อืมอืม อร่อยแตงโมเหรอลูกอืม เสร็จน้ำครับ เสร็จที่น้ำ อืม อืม เนื้อปลา นะ มา กินน้ำกันครับ อืม
อืม
เปิดก่อนแก้ก่อนแก้อืมทำอืม
พ่อมีน้องอกมีแม่อกมา
อืม
พ่อมีแม่อกมาพ่อมีแม่ออกมาเนี่ยทำไมน้องบอกได้ไหมไม่จับให้น้องพ่อน้องจับไม่เป็นบ้าค่ะ
อืม อืมอ่ะอืมอืมนะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับเอาอีกคำหนึ่งเนาะเนาะคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง
หมดแล้วน้ำจิ้มเขามึงเอาไปซื้อบักทั่วตัดมาเด้อ
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับอืมคำเพื่อพี่เพื่อน้องเอาชี้ไงเนี่ยเสียนใส่อืม
บ่ใหญ่พุ่นต้องแผ่นพุ่นพุ่นนะผักกาดนะ
คำเพื่อพี่เพื่อน้องครับพี่น้อง
ปลาจากโตนึงเลย
พี่น้องหลายนี่เอาอืมน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บครับอืมน้ำจิ้มนี่เมียเฮ็ดครับจมแน่แต่ว่า
ไม่
หืม
มันเฮ็ดกับข้าวแซ่บได้ครับมันได้เฮ็ดครับแต่ว่าจมนี่สุดยอดจมให้ผัวเอ้านี่แหละแต่ว่าใครเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแซ่บครับดีอย่างเดียวเฮ็ดกับข้าวแซ่บเมียเอ้าสุดยอดเนาะ
ดีเลยกูมีดีอยู่
พ่อ
อืม
มันเปียก
เอา
อืม
มันเปียก
เอาเดี๋ยวค่อยเช็ด
อืม
เอาชู่ๆมากับพ่ออ่ะ
พ่อ
นี่มีครับมีครับ
น้องเปียกแล้
อืม
ว
ก็กินให้มัน